ข่าว BMC NEWS เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประทานผ้าพระกฐิน ให้คุณปาลิดา กุลรุ่งโรจน์ น้อมอัญเชิญถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาส เพื่อนำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ สมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์และหอสวดมนต์ ณ วัดจันทราวาส ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ น้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับผ้าพระกฐินณคราวนี้ กระทำกฐินัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
สาธุ สาธุ สา ตังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตัง
วิ